มึงบอกว่าต้องกู้ชาติกู้ชาติใช่ไหม แล้ววันนั้นวันนี้ก็เปิดเผยหมดแล้วว่าไอ้คนที่กู้ชาติเนี่ยคือพันธมิตรกับประชาธิปัตย์ร่วมกันครับ ชัดแล้ว ที่ผมก็รู้แต่เวลาจะบอกมันไม่มีหลักฐาน เพราะพันธมิตรมันใส่เหลืองมาเริ่มเริ่มเริ่มหมดที่ล้มทักษิณครั้งแรก แต่วันนี้บังเอิญพันธมิตรกับประชาธิปัตย์มันแตกกันแล้วนี่ครับมันมาเปิดโปงกันเองครับ ใครเปิดโปงครับนายประพันธ์คูณมีครับ แกนนำพันธมิตรน่ะ ขึ้นปราศัยอยู่หน้าสภาวันที่เขาแก้ไขรัฐธรรมนูญ บอกเลยว่าตอนที่จะล้มทักษิณนั้นนายชวนเรียกไปพบที่พรรคครับ มีหลักฐานนะอยู่ในเว็บไซต์ผู้จัดการครับ หนังสือพิมพ์ก็ลงนายชวนซึ่งเป็นผู้ประกาศตลอดเวลาว่ากาแฟแก้วเดียวก็ไม่เลี้ยงใคร วันนั้นเรียกนายประพันธ์คูณมี ไปพบที่ห้องพักประชาธิปัตย์ สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้สองชามกับข้าวแกงอีกชามครับ อ้าวไหนบอกไม่เลี้ยงใครไง นายประพันธ์ก็กินจนอิ่ม นายประพันธ์กินอิ่มปรากฏว่า นายชวนก็คุยไป ยุให้ข้อมูลให้กำลังใจบอกไปล้มทักษิณให้ได้ครับ ชัดไหม ไอ้กินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เท่าไรครับเขาว่าให้ไทยอีกสี่เส้นนะ ไทยแบรนด์เนมอีกสี่เส้นชัดได้ยังอ่ะ แล้ววันที่ไปล้มทักษิณครั้งแรกบอกว่ากู้ชาติกู้ชาติแล้วสี่ปีกว่ามาถึงวันนี้ บ้านเมืองมันยิ่งมันเสียหายหนักเหลือเกิน ถูกไหมครับ วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเริ่มต้นจากสิบเก้ากันยาถูกไหมครับ แล้ววันนี้เหลืออะไรกู้ฮะกู้ซากอะไรกันนี่ คุณยึดอำนาจทำไม เราก็ไม่รู้ว่าใครยึด ก็รู้แต่ว่าสนธิยึด ไอ้ผมเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้นี่ยึดแน่ไอ้หัวหน้าเนี่ย วันนั้นมีเสื้อแดงหรือยังครับ ไม่มีเสื้อแดงไอ้เราก็สงสัยว่าไอ้นี่ใช่หรือเปล่าวะ หรือเหนือกว่านั้นวะ เราก็ไม่รู้ พอยึดเสร็จคนไทยนี่น่ารักมากเฉยครับไม่ว่าอะไร ปรากฏว่า คุณก็ไปร่างรัฐธรรมนูญเองหมดขู่เขาด้วยนะถ้าไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไปเอาฉบับนั้นมาที่ร้ายกว่านี้อีกเออ ไอ้เราก็เฉยนะคนไทยนี่ แดงไม่มีครับ พอเสร็จเรียบร้อย ร่างรัฐธรรมนูญเองเสร็จ เป็นรัฐบาลเองตั้งกกตปปชคุมเลือกตั้งเองเสร็จเลือกตั้งเสือกแพ้เขาเว้ย ไม่ว่าใคร สมัครมาเป็น ก็ในเมื่อมึงบอกว่าทักษิณไม่จงรักภักดีแล้วสมัครช่วยหาปานดำสักนิดดีไหมไม่มี สมัครมีไหมครับปานดำที่ไม่จงรักภักดีไม่มีครับผ่องทั้งตัว แต่ก็ยังอยู่ไม่ได้เว้ย มึงพันธมิตรก็ออกมาครับสี่เดือนออกมาแล้ว ปรากฏว่าเสื้อแดงมีไหมก็ยังไม่มี ยังไม่มีอีกครับ จนกระทั่งมึงมาล้มเขา ล้มสมัครเสร็จก็อาศัยศาลรัฐธรรมนูญล้ม ศาลรัฐธรรมนูญล้มสมัครเสื้อแดงนี้ยังยังไม่มีอีกครับไม่มี พอล้มสมัครเสร็จเสื้อแดงก็ไม่มีมาล้มสมชายอีกยึดสนามบินอีกคราวนี้เสื้อแดงเริ่มเกิดแล้วครับ เห็นหรือยังฮะ ดังนั้นเสื้อแดงของเราเนี่ยเป็นสี แห่งความยุติธรรมที่เราอยากเรียกร้องให้เกิดบ้านเมืองให้มีกฎหมายเถิดใช้กฎหมายมาตรฐานเดียวกันเสื้อแดงถึงเกิดขึ้น เอาจริงๆนะครับ เห็นรูปจักรภพไหม เห็นรูปจตุพรไหมวันแรกๆโพกผ้าเหลืองไม่ใช่เหรอ มีแดงที่ไหนอ่ะ ไม่มี จนกระทั่งตอนหลังมันรู้ชัดเจนแล้วมึงใส่เหลืองกูเลยใส่แดงเลย แล้วไอ้ที่สงสัย วันนี้มันรู้หมดแล้วอะครับ นี่คือคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับ แดงเราไม่ได้ก่อกวนนะ เราเรียกร้องความเป็นธรรม ดังนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชา อย่ามามองคนเสื้อแดงเป็นคนเลวร้ายไม่ใช่ คนที่ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนที่สุดอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละคุณเขาไหว้เขาเรื่อยๆนะ พี่น้องครับดังนั้นวันนี้คำว่าเสวนาตาสว่างกว่าเดิมใครจัดรายการไม่รู้แต่วันนี้ผิดแล้ว วันนี้มันสว่างหมดแล้วฮะ ต้องตั้งว่า เสวนา ทำจะขยายตาสว่างให้เต็มประเทศอย่างไรครับนี่สำคัญที่สุด จะขยายตาสว่างให้เต็มประเทศอย่างไรที่พวกเรานั่งกันอยู่เนี่ยขยายขยายขยาย วันนี้คุณสุทินก็มาพูดเรื่องคัดเอา มาพูด ฉีดยาชา พูดเป็นสัญลักษณ์หมด ผมบอกท่านตรงๆครับ วันนี้ ท่านไปทำสามอย่าง รับรองได้ว่าวันนี้ผมว่าประชาชนนี่รู้มากกว่าผมหมดแล้ว ผมก็รู้เหมือนท่านนะแต่ไม่กล้าพูด อันแรก ฟังวิทยุชูพงษ์เลย ชูพงษ์ถี่ถ้วนนะ ฟังสามอย่างเนี่ยสามฟังนะเรียบร้อยเลยครับ สามฟังเรียบร้อยเลย รู้หมด ใครอยากตาสว่างจะขยายตาสว่างให้สามฟังหนึ่งฟังชูพงษ์ สอง ฟังวิกิตลิก เป็นสำนักข่าวที่สำคัญมากท่านครับ วิกิตลิกวันนี้บอกหมดแล้วครับ บอกหมดแล้ว ว่าใครทำอะไรฮะ บอกแล้วว่าใครคือหัวหน้าคณะปฏิวัติตัวจริงครับ บอก บอกแล้วครับว่าปัญหาประเทศทำไมจึงเกิดขึ้น และไม่ใช่เรื่องของทักษิณเลยครับมันเรื่อง จุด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  ไอ้วิกฤตเล็กนี่มันสุดยอดนะครับ มันน่าจะได้บุคคลแห่งปีนะหมอเนี่ย คนคนนี้เป็นคนหนุ่มครับ รู้สึกจะเป็นชาวออสเตรเลียนะ เขาให้สัมภาษณ์บอกว่า ข้อมูลชนิดใดก็ตามที่หน่วยงานรัฐ ถึงกับลงทุนเพื่อปกปิด นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า หากข้อมูลนั้นรั่วไหลไปสู่สาธารณะ จะต้องก่อประโยชน์ แต่แก่สาธารณะอย่างแน่นอน นี่คือประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้น นี่คือปรัชญาของ นายจูเลียนอัสซัน ที่เป็นเจ้าของวิกิตลีกฮะ พี่น้องครับ ถ้าอยู่เมืองไทยนะไอ้หมอนี่ผมจะมอบเสื้อแดงให้มันสักโหลง เพราะหัวใจมันกับเราตรงกันฮะ วันนี้ความลับปิดกั้นไม่ได้แล้วครับ โลกสมัยใหม่ทำให้ไม่สามารถปิดความลับได้แล้ว และรัฐไหนก็ตามทีที่พยายามจะปิดความลับ อ้างว่าเพื่อความมั่นคง อ้างว่าเพื่อคุณธรรมอ้างว่าเพื่อจริยธรรม แล้วลงทุนปิดมากๆนายจูเลียนบอกว่านั่นแหละ ได้บ่งบอกแล้วว่าเป็นอันตราย ยิ่งต้องเปิดมากๆครับ ไอ้นายจูเลียนนี่ก็เลยเปิดสิครับ ท่านครับ รู้จักพลเอกเปรมไหมฮะ รู้จักอนันต์ปัญญารชุนไหมครับ รู้จักเสวตสิทธิ์เสวตศิลาไหมครับ รู้จักสิทธิ์จิรโรจน์ไหมก็สิทธิ์เอ่อเอ่อสนธิบุญยรัตกลินนะ สนธิ เอ่อ ริมนะ วิกิตลีเขาเปิดข้อมูลหมดเลยว่า พวกนี้มันไปคุยกับทูตสหรัฐยังไงครับ มีรายงานออกมาแล้วก็สิบห้าข้อครับ เรื่องอะไรบ้าง บอกด้วยว่าใครคือหัวหน้าคณะปฏิวัติตัวจริงครับ บอกด้วยครับ บอกด้วยฮะ แล้วบอกด้วยว่าปัญหาของประเทศไทยคืออะไรครับ และยังพูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเราก็เคารพเนาะ นี่ ปรากฏพูดถึงคนคนหนึ่งไม่เหมาะสมจริงๆเลยครับ พูดถึงว่าถ้าตายนะจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นพูดอีกครับ รายงานนี้อยู่ในรายงานของสถานทูตสหรัฐครับ ไอ้หมอนี่มันเจาะไปได้ครับไปเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ เท่าที่รู้ไอ้ที่มึงพูดถึงเขาเนี่ยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดถึงเขาในทางไม่ดีเนี่ยนะ เขาส่งไปให้ดูแล้วครับ มีเขาว่ามีคนส่งไปให้ดูแล้วฮะที่เยอรมันนะ ชิบหายแล้วมึงเอ้ยตัวใครตัวมันมึง รายละเอียดผมไม่บอก ผมเอามาจากข่าวเนี่ย ทำไมไม่บอกล่ะ ก็หม่อมหลวงปลื้มอ่ะ แกออกรายการในโทรทัศน์น่ะ แกเอารูปคนพวกนี้รูปพลเอกเปรมรูปอนันต์ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา แล้วแกก็เอากระดาษมาปิดปากแกฮะ เอากระดาษมาปิดปากตัวเองอะหม่อมหลวงปื้มอะ หม่อมหลวงปื้มนี่เขาชื่อณัฐกรเทวกุล ไอ้ผมนามสกุลห่วยกับเขาเยอะครับ เขาหม่อมหลวงผมมันมรพ มรพ ไม่มีใครรักพวกไพ่เราหรอกครับ แล้วเราจะไปพูดได้ยังไง ชัดแล้วครับ ดังนั้นหนึ่งฟังอาจารย์ชูผม สอง ติดตามฟังวิกฤตลิก สาม ฟังอาจารย์สมศักดิ์ครับ ผมฟังแล้วผมเห็นแล้วผมเข้า YouTube ดูโอ้โหเฮ้ย พูดอย่างนี้อาจารย์สุรชัยผมก็ชิดซ้ายสิวะ อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล กรุณาซื้อ อย่าไปคิดเรื่องราคามันแพง เขาจะขายสี่สิบบาทมั้ง ให้กำลังใจแก่คุณสมยศก็เถอะ เลดพาวเวอร์ สัมมนาเรื่องสถาบันกษัตริย์ รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเมื่อวันที่สิบธันวาห้าสาม ที่ห้อง แอล พี หนึ่ง ธรรมศาสตร์จัดโดยคณะนิติศาสตร์ เอามาขายเถอะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเหรอมึงเอ้ย